ฉีดไขมันตัวเองนี่แหละ ฉีดใหญ่ๆ
อืม
ฉีดเกิน 200-300 ซีซีกันมา
อ๋อคือเขาฉีดใหญ่
แล้วมันเน่าอยู่ข้างในครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยที่มาปรึกษากับที่คลินิกก็บอกว่าฉีดไขมันตัวเองไปแล้วพลาดไปแล้วขาก็แหว่งฉีดไปสักพักนมก็หายไปหรือไม่ก็เป็นก้อน
หายใช่ไหมคะ
อืม
ระวังด้วยนะระวังโดนหลอกเพราะว่าตอนนี้หลอกกันเยอะแล้วอันตรายด้วยนะครับ
อืม อืม โอเค ค่ะกลับมาพบกับเรียลรีวิวที่ดรีมคลินิกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กับคุณส้มเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็อยู่กับคุณหมอทรงยศด้วยกับประเด็นเด็ดเรื่องเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกแบบฉีดไขมันเนาะ
อันนี้ไม่ได้เสริมหน้าอกแบบฉีดไขมันปกติอ่ะอันนี้เป็น hybrid ครับ
อื
ไฮบริดคือมีทั้งซิลิโคนแล้วก็มีทั้งไขมัน
ม อืม
มันไม่ใช่เชิญนะการฉีดไขมันตัวเองเสริมหน้าอกแบบฉีดไขมันตัวเอง
เพียวๆ อืม
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละราวกันเลยครับอย่าจับมาปนกัน
อืม
ไม่อย่ามาจับแพะชนแกะเพราะว่าคิดไปเองอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม
มันคนละเรื่องแล้วคนละเทคนิคแล้วก็ มันความปลอดภัยมันต่างกันครับ
อืมสำหรับตัวคุณส้มเองเนี่ยคุณส้มเสริมเป็นเทคนิคอะไรนะช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟัง
เสริมเป็นไฮบริดเหมือนกันค่ะที่เสริมไขมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เป็น Motiva Hybrid ครับ
ใช่
อืม
Motiva Hybrid ก็มีเสริมเหนือกล้ามเนื้อของ Motiva แล้วก็ฉีดไขมันรอบๆเป็นเทคนิคไฮบริด
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เริ่มจากว่าคุณส้มตั้งโจทย์มาว่าอยากได้หน้าอกที่
ฉีด <chuckles> สวยเหมือนธรรมชาติ
ชิดและเป็นธรรมชาติ
อืม
ชิดปัญหาของคนอยากได้นมชิดที่เป็นอกไก่อะเราเคยคุยกันหลายครั้งแล้วว่า
อืม
คนอกไก่เนี่ย กระดูกหน้าอกตรงกลางเนี่ยค่อนข้างจะกว้างแล้วก็
อืม อืม
ถ้าใส่ซิลิโคนแบบ ใต้กล้ามเนื้อหรือว่า dual plane ไปปกติเนี่ย นมมันก็จะห่างหัวนมก็จะชี้ออกข้างๆหรือว่าร่องอกก็ยังจะกว้างอยู่นะครับเพราะตอนที่มาปรึกษาเนี่ยหมอก็วัดได้
อืม อืม
ร่องอกตรงกลางอะ
ค่ะ
ตั้ง5เซนนะ
ห่าง5 เซน
5 เซนใช
ขอดูมุมตรงหน่อยได้ไหมคะ
่
ซึ่งปัญหาเดิมเนี่ยคุณส้มรู้มาก่อนไหมว่าเรา
ไม่รู้เลยค่ะ
มีนมเราแค่ชั้นนมเล็ก
นมห่าง
ใช่รู้แค่แบบว่ามีเนื้อนมเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
นมเล็ก
ใช่อกไก่จริงๆแล้วมันมีความนูนที่มันต่างกันนะบางคนก็เป็นนิดเดียวบางคนก็เป็นมากแต่ของส้มอาจจะเป็นไม่ได้มากนะแต่ว่าก็จะมีความห่างของตรงกลางอะครับคือรูปบางครั้งอะจะบอกไม่ได้เท่ากับมาตรวจกับหมอ
อืม อืม อืม
เพราะว่าอันนี้อกห่างบางคนดูไม่ออกด้วยตาแต่ว่าหมอดูแล้วว่าเนี่ยถ้าใส่ใต้กล้ามเนื้อไปอะ
อืม
มันจะไม่ได้ชิดมากครับ
อืม
บางคนแบบนมใส่เข้าไปก็ยังเหลือช่อง 3 เซนซึ่งบางคนเขาก็รับได้นะเราก็ดันเอาใส่บาร์ดันเอาแต่ว่าบางคนก็จะชอบบางคนก็จะไม่ชอบบางคนก็อยากได้ธรรมชาติกว่านั้น
อืม อืม แล้วในวันที่คุณส้มเข้ามาปรึกษาคุณหมอให้เล่านิดนึงว่า story มันเป็นไปมายังไงจนได้มาเสริมหน้าอกที่ดรีมคลินิก
ก็มากับเพื่อนสองคนนะคะ
อืม
แล้วก็เข้ามาปรึกษาเลย
ค่ะ
เพื่อนเขารู้จัก Dreamclinic อยู่แล้วเหรอ
ใช่เขาก็ศึกษามาอยู่แล้วค่ะแต่ส้มก็คือมากับเพื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อเขาไม่ได้เช็คอะไรแล้วนะ
<laughs> ไม่ได้เช็คอะไรก็มากับเพื่อนเลย
<laughs> ก็คือ
เพื่อนแนะนำ
ค่อนข้างไว้ใจว่าแบบ
ใช่ค่ะใช่
เป็นแบบ feel เพื่อนสนิทกัน
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องรอเชิญเพื่อนคุณส้มมาไลฟ์ด้วยกันเนาะใคร
คือจริงๆต้องเชิญเพื่อนเพราะว่าเพื่อนน่ะเป็นคนเช็คหาข้อมูลทั้งหมดหา
ใช่เพื่อนหาข้อมูลทั้งหมด
อืม
คลินิกแพทย์ยังไงอย่างเงี้ยนะ
เลยแต่เพื่อนก็ทำเหมือนกันไซส์เหมือนกันแล้วก็
อืม
ทำ ไขมันนี่เหมือนกันนะคะ
อ่า
อืม
ฮะ
เรื่องทำหน้าอกตัดสินใจมา
อืม
อ๋อแล้วทำไมไม่ได้ทำสักทีล่ะตอนนั้นมียังติดอะไรสักอย่าง
หลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็หาที่ยังไม่
อ่
หา
ได้อะไร
า
ข้อมูล
อย่างเงี้ยก็เลยไม่
ที่ยัง
อ๋อ
ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แต่ว่าเห็นบอกว่าล่าสุดข่าว
ครับ
ใช่มีข่าว
เขากลัวกัน
ใช
อ่
ว่าจริงๆ
่
า
มันอันตรายมันนู่นนี่นั่น
อุ๊ยไปฉีดไขมันมาเหรอไปฉีดไขมันด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบ
อืม
อ่าเพราะว่า
ระวังนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจกันทั้งบ้าน
แต่ว่าเรากลับมาคิดว่าเอ้ยฉันผ่านไปกี่วันแล้วนะ
<chuckles> ผ่านมา20กว่าวันแล้วค่ะก็เลยเออไม่น่าจะไม่เป็นไรหรอกเลย
เอ่
อืมใช่ซึ่งประเด็นตรงเนี้ยคนชอบส่ง
อ
ข่าวมาถาม
อ๋อส่งมาถามใช่ไหมคะ
ใช่ทั้งใน Facebook ทั้งใน LINE แบบ
ตอนเนี้ยเทรนด์เสริมหน้าอกด้วยไขมันตัวเองมันแรงมากเพราะว่ามีคลินิกหลอกลวง
อืม
หลายที่ไปโฆษณาว่าไม่ต้องเสริมซิลิโคนสามารถได้นมขนาด300
อืม
cc นี่300 cc เนาะมาตรฐานการเสริมหน้าอกบอกว่าเลิกฉีดซิลิโคนโยนทิ้งไปเพราะว่ามันเกิดพังผืดมันอันตรายมันเกิดมะเร็งน้ำเหลืองมันมีปัญหาดมยาอะไรอย่างเงี้ยมีแผลด้วยเนาะก็บอกว่าไม่ต้องใช้เลิกใช้ซิลิโคนซึ่งมันหลอกลวงเพราะปัจจุบันเนี่ยตามสมาคมศัลยแพทย์เขาบอกว่ายังไงเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนคือยังปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
อืม
อยู่นะครับ แล้วเขาพวกเนี้ยคลินิกพวกเนี้ยไปหลอกลวงว่า ไม่ต้องเสริมไม่มันสามารถฉีดไขมันของตัวเองแทนซิลิโคนได้ทั้งหมดซึ่งผิด หลอกลวงเพราะว่าอะไรครับการฉีดตามหลักการทางการแพทย์แบบถูกต้องแบบไม่อันตรายเนี่ยมันฉีดได้แค่100
อืม
cc ครับเห็นไหมต่างกันแค่ไหน4 เท่า
อืม
อืมค่ะ
มันไม่จริงๆอันนี้ไม่ถึง100 cc ด้วยซ้ำไปอาจจะได้แค่ประมาณคนปกติถ้าตัวยิ่งตัวผอมอาจจะได้สัก 70-80 cc
อืม
สมมตินี่เป็นไขมันตัวเองนะฉีดเท่านี้จะปลอดภัยแต่เขาก็ไปฉีดเท่านี้ฉีดเ
อืม
อ๋อ
ท่าซิลิโคนเลยแปลว่าอะไรครับ เขาฉีด over ไป4เท่า
อืม
ฉีด over 4เท่าเป็นยังไงตอนแรกๆอาจจะไม่เป็นอะไรครับดูสวยดี สักประมาณเดือน2เดือนบางคนมันเกิดเริ่มอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
อื ม
บางคนกลายเป็นซีสต์เรื้อรังเจ็บปวดเรื้อรังตอนนี้
อืม
ทางโรงพยาบาลใหญ่อะอย่างที่ศิริราชหรือว่าที่โรงเรียนแพทย์เนี่ยรับเคสกันไม่หวาดไม่ไหวฉีดไขมันตัวเองเนี่ยแหละฉีดใหญ่ๆฉีดเกิน200-300
อืม
อ๋อคือเขาฉีดใหญ่
ซีซีกันมา แล้วมันเน่าอยู่ข้างในครับมันเน่าอยู่ข้างในมันไม่ใช่เห็นผลเลย1ปี2ปีบางคนค่อยมาออกผลออกฤทธิ์เนี่ย
ค่ะ อืม
คือเน่าคือมันกลาย ตายไขมันมันตายกลายเป็นก้อนซีสต์ก้อนหินปูน
อ๋
ค่ะ
แล้วมันอักเสบเรื้อรังครับ
อ
ใช่
บาง
ซึ่งของคุณส้มเองเนี่ยผ่านมาแล้ว1เดือนเนาะคุณส้มคิดว่าถ้าเราฉีดไขมันเพียวๆอ่ะเราจะเอาไขมันตัวเองมาฉีดได้ขนาดนี้ไหม
หนึ่ง น่าจะไม่นะคะเพราะว่ามันเยอะมากเลย
เพราะว่าถ้าจะเอาอย่างนี้มานะขาแหว่งแน่ๆ
อืม อืม
ใช่ก็คือแบบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีไขมันอยู่แล้ว
ขาก็แหว่งท้องก็แหว่งอย่างเงี้ยเจอกันเยอะนะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยที่มาปรึกษากับที่คลินิกก็บอกว่า มาฉีดไขมันตัวเองไปแล้วพลาดไปแล้วขาก็แหว่งนมก็ฉีดไปสักพักนมก็หาย
อืม
หายใช่ไหมคะ
ไปหรือไม่ก็เป็นก้อน แล้ว ฉีดไขมันตัวเองแล้วก้อนปัญหาที่หนักที่สุดก็คือ ก้อนแข็งนั้นมันอักเสบจนต้องตัดนมทิ้ง
อื
อืม
ตัดนมทิ้งเลยนะครับอันนี้คือ
ม อ๋อแบบนี้ก็มีเหรอคะ
มีครับถึงก็ต้องตัดนมทิ้งเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะฉีดไขมันตัวเองให้ได้ 200-300 cc แล้วใหญ่เท่ากับการเสริมซิลิโคนเนี่ย คิดใหม่เนาะตัดนมทิ้งเลยนะครับคุณ
ใช่ อืม
มีความเสี่ยงอย่างนั้นแล้วโอกาสมาตัดนมทิ้งมันคือ2ปีตอนนั้นอะตอนแรกอาจจะดูดี
ใช
2 ปีคลินิกเขาปิดหนีไปไหนคุณก็ไม่รู้แล้ว
่ อืมถือว่าคุณส้มนี่โชคดีไหมเนี่ยที่มีเพื่อนแบบน่ารัก
โอเคค่ะ
แต่ของเราอ่ะมันเป็นคนละอันกันเลยครับเรา
อืม
ใช่
ทำเทคนิคไฮบริดเราฉีดไขมันตัวเองอ่ะน้อยกว่านี้อีกแล้วไขมันเราไม่ได้ฉีดเพื่อที่จะให้มันเป็น
อื ม
volume ฉีดเทคนิคไฮบริดเนี่ยเป็นการฉีดไขมันตัวเอง
ให้มันสวย
แบบรอบให้มันไม่เป็น
ที่นำไปเติม
ให้มันดูธรรมชาติใช่ไหม
บล็อกอ่ะแค่ฉีดตรงขอบฉีดตั้งแต่ไหปลาร้าลงมาเลยอ่ะมันจะกระจายเพราะฉะนั้นไขมันไม่กองเป็นก้อน
อ่า อ่า ค่ะ
พอไม่กองเป็นก้อนมันก็ไม่ตายไม่มีเป็นแบบก้อนกลายเป็นก้อนหินปูนหรือว่าการอักเสบอะไรก็จะไม่มีเนาะ
อื ม ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวขอให้คุณส้มชี้บริเวณก็จะเป็นบริเวณเนินตรงนี้เนาะ
บริเวณที่ฉีดอ่ะก็หมดเลยครับตั้ง
หมดเลยค่ะคุณหมอ
อืม
แต่ไหปลาร้าลงมาใครที่เสริมหน้าอกไปแล้วก็ยังดูผอมๆเห็นไหปลาร้าแล้วลองต่าง
ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ส้มทำมานี่ก็น้ำหนักก็ลดลงอีก
ตามจากไหปลาร้าจะเป็นซี่โครง แต่ก็ยังไม่เห็นเป็น
อืม
แต่ก็ยังไม่เห็น
ซี่โครงนะ ลองดูรูปก่อนก็ได้นะครับว่าเนี่ยไหปลาร้ายังจะลึกกว่า
อืม อืม
ใช่ไหมดูสิไหปลาร้าตอนนี้ยังลึกนะ
45 นิดนึงอ่า
เฉียงเนาะแล้วก็นอกจากไหปลาร้าเสร็จต่ำลงมาจะเห็นเป็นรอยซี่โครงขึ้นมา
อ่าฮะ ค่ะ
เนาะแต่ดูของจริงตอนนี้ก็คือไหปลาร้าตื้นลงนะเพราะว่า
อืม
ร่องจากไหปลาร้าด้านบนลงมาเป็นซี่โครงเนี่ยของเราอ่ะตื้นลงดูของจริงเลยก็ได้ครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่เลาะ
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นเนิน
จะไม่เห็นจะดูเรียบเหมือนธรรมชาติ
เหมือน slope ลงมา
ใช่ใช่ค่ะสโลปสวย
เลยใช่ ทั้งที่คุณส้ม น้ำหนักลดมา
ใช่น้ำหนักลด
อืม
3-4 กิโลเนาะ
ใช่
ซึ่งถ้าไม่ได้ฉีดไขมันเนี่ยลดมา3-4 กิโลป่านนี้ก็คือจะเห็น
อืม ใช่ก็กังวลอยู่ค่ะกลัวแบบไขมันจะหายหรือเปล่าเออใช่
หลีบเอยซี่โครงขึ้นมา
อืม
ซี่โครงจะขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเออ
อืมแต่อย่างเงี้ยคุณส้มทำทั้งเทคนิคไฮบริดที่เลือกไขมันแบบ
อืม
ปลูกถ่ายให้มันพอดีแล้วบวกกับซิลิโคน ergonomic ที่ปรับรูปทรงยิ่งสร้างความธรรมชาติเพิ่มขึ้นไปก็คือเหมือนมันเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดในตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้คือดีที่สุดนะครับในโลกเนี่ยตอนเนี้ยคือเป็น
อืม
trend ของทางอเมริกาทั้งยุโรป
ค่ะแต่ว่า
ทำกันเยอะมาก
อืมอันเนี้ยก็มีคนถามเข้ามาที่น่าสนใจนะครับบอกว่าทำมา1เดือนเนี่ยมันจะช้ำอยู่ไหมการทำไฮบริดเนี่ยมันจะช้ำนานกว่าเสริมหน้าอกปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไหมครับ <chuckles>
ปกติ ที่ส้มทำอะค่ะไม่ช้ำเลยค่ะ
อา
มาช้ำสาเอ้ยอาทิตย์แรกค่ะตรงข้างล่างแค่ข้าง
อืม อื
เออ
เดียวอะค่ะ
ม
นอกนั้นก็ไม่ช้ำเลย
ค่ะ
ก็ตามแผลปกติที่
อืม
ใช่
ฉีดไขมันเข้าไป
ค่ะ
แค่มีรอยแดงแต่ก็แดงก็ไม่ได้แบบว่ามีรอยเป็น
ไม่ได้แดงแบบตกใจอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หลอดเลือดคั่งอะไรมันแค่แบบว่าผิวแบบว่าแดงเรื่อๆนิดๆแค่นั้นเอง
ใช่ มันจะเป็นการปลูกถ่ายซึ่งก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนการเสริมเพียวๆ100%มันอาจจะมีความแดงบ้างเล็กน้อย
แดง บวมนิดๆอะไรอย่างงี้อะครับ
บวมอยู่แล้วค่ะมัน
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้บวมมากจนแบบว่าเหมือนโอ้โฮใหญ่ขึ้นมา 3
ต้องแบบ ตกใจอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ไซซ์ไม่ใช่อันนี้คือ
อืม
แค่มันบวมนิดๆแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆใส่ชุดใส่อะไรคนก็ดูไม่รู้แล้วอะครับแต่ที่สำคัญคือเราอะใส่มันส่องกล้องอะเราก็ใส่สายระบายเลือดเพราะฉะนั้น
อืม ได้
หายเร็วอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่
อืม
ไม่ได้นานอะไรกว่าการทำหน้าอกปกติเลย
ค่ะแล้วนี่เห็นไปเที่ยวทะเลแล้วหนึ่งเดือน
อา อา
ใช่ค่ะอันนี้ประมาณ20 วันเอง
20วันก็
<laughs> กล้าใส่
เออ
คือเรา
ชุดว่ายน้ำก็
เป็นคนเดิมแต่มั่นใจขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มั่นใจใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น
อื มอย่างนี้
อ้อ
ชอบเลยค่ะ
คุณหมอมีอะไรที่จะแนะนำให้คุณส้มแบบอ่ะอย่างที่บอกว่าน้ำหนักลดอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งหนึ่งเดือนจริงๆแล้วอยากให้ไขมันมันติดไปอยู่นานๆเนี่ยควรจะทำยังไงบ้าง
ก็จะ ควรจะไม่ลดน้ำหนักนะควรจะถ้าน้ำหนักมันเท่าเดิมไม่ได้ให้เพิ่มหรอกนะเราให้น้ำหนักเท่าเดิม
อืม อืม อืม
ก็จะดีกว่าเนาะเดี๋ยวลองพยายามไป
ค่ะ
กลับไปเพิ่มหน่อยก็แล้วกันนะครับเออ
อืมในช่วง 3-6เดือนแรกก็ยังไม่อยากให้ลดน้ำหนักเยอะๆเพราะว่ายังอยากให้ไขมันมันอยู่ติด สมบูรณ์ก่อนเนาะ
ใช่ครับก็คือไม่ได้เจ็บไปกว่าปกติแต่อาจจะมีเจ็บตรงขา
อือหือ
ใช
หน่อยเพราะว่าเราเอาไข
่
อืม
มันนะนิดหนึ่ง
ใช
แต่ว่าเราไม่ได้ดูดเยอะครับไม่ได้ดูดเพื่อจะเอาทั้งก้อนมาฉีดทั้งนมเพื่อให้ใหญ่ฉีดไขมันไฮบริดไม่ได้ต้องการไม่ได้ฉีดให้ใหญ่ไม่ได้ฉีดให้นมใหญ่ตรงข้ามกับฉีดไขมันตัวเอง
่ ค่ะ อืม อืม อืม
ฉีดเพื่อให้มันเนียนให้มันไม่เห็นขอบไม่เห็นร่องไม่แบบดู
อืม
slope มาตั้งแต่คอเลยอะลงมาจนถึงข้างล่าง
อ่า ได้งั้นวันนี้ฝากส่งท้ายไว้แล้วกันก็ถือว่าคุณส้มได้รับข้อมูลแบบเข้าใจกลับไปบอกที่บ้านได้เลยว่าแบบ
บอกว่า คนละอันกันอันนี้แบบ
อืม
โอเคค่ะ
advance ของจริงแล้วก็ดีกว่าเยอะ
อืม ใช
ไม่แล้วก็ปล่อดภัยนะครับ
ใครที่สนใจเนาะอยากทำการฉีดไขมันแบบเสริมหน้าอกเทคนิคไฮบริดเนี่ยก็ต้องศึกษาดีๆดูเพราะโฆษณาอย่างเดียวอะไม่ได้
ใช่ ก็หลายๆที่ก็พยายามจะทำนะแต่ว่าถ้าหมอไม่ชำนาญจริงๆเนี่ยไขมันก็ตายหายหมดนะแต่อันนี้หมอทำมาคือคนที่ฉีดไขมันก็ 5-6 ปีแล้วอะ
อืม อืม เยอะมากก็ได้มีการนัดติดตามกันดูอยู่เรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ นัดเรื่อย
ได้เข้ามาเจอคุณหมอกันอยู่ตลอดใช่ไหม
ใช่
ๆเข้ามาเจอตลอดค่ะ <chuckles>
คะ <laughs> โอเคก็ยังไงฝากเอาไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครที่คิดว่าการฉีดไขมันเพียวๆทำให้เรานมใหญ่ได้คุณหมอ
เออ
confirm ว่า
ไม่ได้และระวังด้วยนะระวังโดนหลอกเพราะว่าตอนนี้หลอกกันเยอะแล้วอันตรายด้วยนะครับ
ไม่จริง อืม อืม โอเค ใครมีเพื่อนเนาะหรือใครที่ดูไลฟ์อยู่นะคะฝากแชร์และแบ่งปันไลฟ์นี้นะเพื่อเป็นข้อมูลและความรู้เนาะแล้วก็ขอขอบคุณคุณส้มมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ